ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
วันนี้วันที่
หนึ่งร้อยสี่ครับ
นับจาก
วันออกพรรษาครับ
เหลืออีก
หนึ่งร้อยหกสิบสามวันครับ
ก็จะเข้าพรรษากันอีกแล้ว แล้วผ่านวันปีใหม่มาได้กี่วันจ๊ะ
ยี่สิบเก้าวันครับ
ใครสั่งสมบุญทุกวันบ้าง สา
สาธุ
ธุ เราเกิดมาทำไมจ๊ะ
ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับ
พระนิพพานอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ภายในตัวของเราครับ
เริ่มต้นที่
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือสะดือสองนิ้วมือครับ
ด้วย
ทำใจหยุดนิ่งเฉยๆครับ
ใครบ้างที่ทำไม่ได้จ๊ะ
คนตายคนบ้าคนที่ไม่ได้ทำครับ
คนดีๆอย่างพวกเรานี่ทำกันได้ไหมจ๊ะ
ทำได้ครับ
ถ้า
ได้ทำ
ทำไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ทำครับ
จ้ะก็จะต้องตอกย้ำซ้ำเดิมให้คล่องปากให้ขึ้นใจ ให้เข้าใจแล้วก็ต้องรีบทำกันให้ได้อย่างด่วนจีกันเลยนะจ๊ะ โดยเฉพาะนักเรียนใหม่ก็จะต้องศึกษาไว้ เพื่อการดำเนินชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาด เพราะความผิดพลาดเป็นอันตราย เนื่องจากมีอบายทุคติวินิบาตนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน รองรับอยู่ เราจึงจำเป็นจะต้องศึกษาไว้ เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์กันนะจ๊ะ
ครับ
วันนี้หลวงพ่อก็ทำกฐินรายวันปีสองห้าสี่เก้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งกองเป็นกองที่ แปดสิบเจ็ด
สาธุ
บูชาธรรมโดย คุณพ่อสกลเงินวิสองวัชรศิโรจน์และคณะญาติพี่น้องเนื่องใน วาระวันคล้ายวันเกิดครบเก้าสิบเจ็ดปีคุณยายจามหารัตนบาสิกาแจงขนยูงเป็นกองที่สิบสาม
สาธุ
ขออนุโมทนาสาธุการให้โดยเร็วรอยแรงรอยลวดรอยล้นฟ้าหรือทุกวันเลยไม่อั้นเลยสัจจันสะบั้นหันแหลกนะลูกนะ
สาธุ
ให้โดยบุญโดยบารมีเข้าถึงพระธรรมกายทุกๆคนนะจ๊ะ
สาธุ
ขอแบ่งบุญนี้ให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
สาธุ
วันนี้ก็เป็นวันพระ แรมสิบห้าค่ำ เดือนยี่ เป็นวัน ที่ เรา ชาวพุทธจะต้องให้เข้าถึงพระในตัวกันให้ได้นะจ๊ะ
ครับ
วันพระนี้ต้องนึกถึงพระ พระต้องเห็นพระเณรเห็นพระแล้วก็ต้องโยมก็ต้องเห็นพระ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องระลึกนึกถึงกันให้ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีเทศนาของหลวงพ่อทัตตชีโวเดี๋ยวจะสงวนเวลาให้ท่าน ก็จะพูดถึง บุญ ในวันที่สามกุมภาพันธ์วันมหาปูชนียาจารย์
ครับ
ซึ่งเป็นวัน มรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และก็วันละสังขารของ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้นผู้ ค้นพบวิธีการบูชาข้าวพระ กับเป็นวันสลายร่าง วิญญาจารย์ของเรานะจ๊ะ เราก็ มาเอาบุญใหญ่กัน ในช่วงนี้เราก็เลี้ยงพระ ให้กำลังแด่ภิกษุสามเณรผู้ประพฤติธรรมแล้วก็ถวายบุญให้ ท่านทั้งสามกันอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ วันอาทิตย์ต้นเดือน ที่ห้ากุมภาพันธ์ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็มีบุญพิเศษ คือการทำความสะอาดพื้นลานธรรม ด้านทิศใต้ของมหาธรรมกายเจดีย์
ครับ
และก็มีการปักเสาประทีป ใส่โคมดวงแก้ว เพื่อ เตรียมงาน วันมาฆบูชาซึ่งปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่
สิบสาม
สิบสาม กุมภาพันธ์นะจ๊ะ
ครับ
นับจากนี้ไปก็แค่ อีกประมาณสองอาทิตย์
ครับ
ประมาณแถวๆนี้ เพราะฉะนั้น มาเอาบุญใหญ่กันนะจ๊ะส่วนอุปกรณ์เราก็คงจะเข้าใจแล้ว แต่สำหรับสมาชิกใหม่ก็ ก็จะต้องรับทราบเอาไว้ว่า บุญพิเศษนี้เราก็ไม่ควรจะขาด จะต้องเตรียม หนึ่งกระป๋องน้ำสำหรับซักผ้าถูพื้น หนึ่งใบ สองไม้ม็อบหนึ่งอัน สามผ้าถูพื้น หนึ่งผืน ซึ่งทางวัดจะเตรียมไม้กวาดและที่ตักผงไว้ให้ ส่วนรายละเอียดหัวหน้าชั้นก็คงจะแจ้งให้ทราบกันในภายหลังนะจ๊ะ หน้าที่ของเราคือ เรามาเอาบุญใหญ่บุญพิเศษ จะให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่เพียงบุญเดียว เพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้ เพื่อมาสร้างบารมี สั่งสมบุญบารมีกันให้มากๆเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้จำกัดเหลือเกินนะจ๊ะ
ครับ
ไม่นานเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเราก็ต้องละจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้ก็ต้อง รีบกอบรีบโกยรีบสั่งสม บุญบารมีกันให้เต็มที่ นี่เป็นเรื่องจริงในแต่ละชาติที่เรา มาเกิดสร้างบารมีกันนะจ๊ะ พอหมดลมก็หมดสิทธิ์ในการสร้างบารมีแล้ว เราจะต้องไปอยู่ในภพภูมิที่ไปเสวยผลแห่งบุญ ที่เราทำ ตอนที่เรามีกายมนุษย์อยู่ จะรับบุญได้ก็แค่บุญอนุโมทนาที่เขาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ แต่บุญที่เขาอุทิศไปให้เนี่ยมัน มันไม่ได้มากเท่ากับ บุญที่เราจะทำกันเองนะจ๊ะ แล้วก็ เรามีจุดไปสู่ที่สุดแห่งธรรม พักกลางทางกันที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ เป้าหมายของเราและที่พักกลางทางของเราอยู่ตรงนั้น ซึ่งจะเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น ที่มีมโนปณิธานเดียวกัน การไปอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ง่าย แค่การไปสู่ปิดอบายไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็ยากแล้ว แต่การไปสู่สวรรค์ชั้นนี้ชั้นดุสิตนี้ ไม่ใช่ง่ายที่ชุมนุมของ พระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งอนิยตะโพธิสัตว์นิยตะโพธิสัตว์ ที่ได้รับพุทธปิยากรแล้ว ปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ ยังมีพระอริยบุคคลอยู่ที่นั่นอีก การไปตรงนี้ไม่ใช่ง่ายเลย และยังมีมากกว่านั้นอีกนะจ๊ะมากอีก มีทั้งผู้ปรารถนาที่ สร้างบารมี แบบทั้งพระสัพพัญญูพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระ อัครสาวกมหาสาวก ชุมนุมอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะ และที่พิเศษยังมียังมีที่หลงเหลืออยู่ น่าศึกษาทีเดียวคือ ผู้ที่ปรารถนาจะเข้านิพพานด้วยกายมนุษย์
อืม
ตรงนั้นแหละ
ครับ
ยังมีอยู่ ซึ่งจะต้องสร้างบารมีมากมหาศาล ไม่ใช่แค่ยี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัป สี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัปหรือแปดสิบประสงค์ไขแสนมหากัป ตามสูตรสำเร็จในการเข้าสู่นิพพานถอดกายเท่านั้น มีตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนั้น น่าไปอยู่ น่าไปเราจะได้สังสรรค์กันในหมู่ผู้ ที่จะไปรื้อวัฏฏะ นะจ๊ะ กับ จะได้ไปสังสรรค์กับทั้งนิยตะโพธิสัตว์อนิยตะโพธิสัตว์ แล้วก็ผู้ปรารถนาในภูมิมันสูงอย่างนั้น ซึ่งเราไม่เคยได้ยินได้ฟังกันมาก่อนหรอก
ครับ
แต่วันนี้วันตรุษจีนก็มาเล่าให้ฟัง
สาธุ
เพื่อที่จะได้รับทราบว่าตรงนั้นสำหรับผู้ ที่มีบุญมีบารมี เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วก็จะให้ วันเวลาที่เรายังมีกายมนุษย์อยู่เนี่ย ผ่านไป อุปกรณ์ในการสร้างบารมีบารมีที่เรามีอยู่เนี่ยนะ ทำให้มันเต็มที่ อย่าไปเสียดายเลยตายแล้วก็ เอาไปใช้ในโลก ในปรโลกไม่ได้ มันก็ตกเป็นของคนอื่นอีกกันแหละ เราทำเราก็ได้ของเราไป และสิ่งที่เราทำก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ จะเป็นที่สั่งสมบุญบารมีของ รุ่นต่อๆไป ผู้ที่มาจากภายหลัง เราก็จะได้เก็บเกี่ยวบุญกันให้เต็มที่ และหลักวิชาที่สำคัญ ในการทำบุญเราก็เรียนรู้กันอยู่แล้ว ก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้วใจตั้งใส ทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นทำด้วย นี่เป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องทำให้ถูกหลักวิชาให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ทำไปแล้วก็อย่าไปเสียดาย นะจ๊ะ อย่าไปเสียดายแต่เสียดายแล้วก็ได้ฟัง case study มาตั้งหลายเคสแล้วอะ รวย
ครับ
แล้วก็มาจนทีหลัง สมบัติที่เคยเป็นของเรา ได้อันตรธานไปด้วยเหตุต่างๆเพราะไม่มีบุญรองรับเนื่องจากเราเสียดายในภายหลัง ครับ ความน้อยใจ นี่ ความน้อยใจเราฟังหยกหยกนะจ๊ะ เราฟังหยกหยกเลยเนี่ย ในเคสที่ผ่านมากับวันนี้ ในช่วงรายการสู้ต่อไปเนี่ย มีเรื่องราวที่เป็นข้อคิดสะกิดใจทีเดียว ว่าความน้อยใจไม่ว่าจะมาด้วยเหตุอันใดก็ตาม โดยอุบัติเหตุหรือโดยเจตนาหรือโดยวิบากกรรมหรือด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เป็นสิ่งที่จะทำให้เรา สูญเสียบุญใหญ่ที่เราจะพึงได้อย่างเต็มที่
ครับ
และจะเป็นเหตุให้พลัดพรากจากหมู่คณะไป โดยที่ เราก็ไม่รู้ตัวเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะลูกนะสำคัญมากต้องศึกษากันเอาไว้ให้ดี เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดี บุญใหญ่เราก็ใกล้จะมาถึงแล้วเนี่ย ในวันมาฆบูชาเนี่ย
ครับ
ปีหนึ่งก็มีหนหนึ่ง มันจะมีเหตุ ที่จะทำให้เรา ใจตก หงุดหงิดหงุนง่านฟุ้งซ่านรำคาญใจน้อยใจขัดเคืองใจอะไรสารพัด มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง จากวิบากกรรม จาก จากเจตนา แต่เจตนานี่จะน้อยมากส่วนมากจะเป็นเรื่อง ไม่ได้เจตนาแต่ว่าไม่มีเวลาที่จะคุยกัน
ครับ
นะจ๊ะ หรือบางทีไปได้ยินถ้อยคำที่ ไม่น่าฟัง ใบหน้าที่ ไม่น่าดูเลย บางทีเราต้องทำแกล้งๆเป็นลืมไปมั่ง
ครับ
ในถ้อยคำเหล่านั้น หรือ ทำเป็นว่าไม่เคยเห็นมาก่อนมั่งอะไรเนี่ย
ครับ
เพื่อจะรักษาใจของเราใสๆ ทั้งทั้งที่เรารักกันอยู่นี่แหละ
ครับ
แต่กิเลสที่อยู่ในตัวหรือพยามารที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย มันไม่ค่อยจะยอมให้เราได้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายนะจ๊ะ
ครับ
ให้มีเหตุนั้นเหตุนี้เหตุนู้น แต่เราต้องรู้ทัน ว่ากำลังหงุดหงิดแล้วนะจ๊ะกำลังขัดเคืองใจแล้ว กำลังจะน้อยอกน้อยใจแล้ว ต้องเอาชนะมันตั้งแต่มาเริ่มก่อตัวที่ในใจเรา จากภาพหรือเสียงที่ผ่านมาทางตาและหู จะโดยเจตนาหรืออะไรกันด้วยเหตุอะไรก็ตาม ต้องมีสติตอนนั้นยับยั้งมันนะ ถ้าเราเอาชนะตรงนั้นได้นะนิ่งๆทำเฉยๆแค่นั้นเองเนี่ยนิ่งๆเดี๋ยวอารมณ์นั้นมันก็ผ่านไป แต่ถ้าไปคว้าอารมณ์นั้นอยู่กับเรานะจ๊ะ
ครับ
เราก็จะได้มัน คือได้น้อยใจ
ครับ
อย่างสมบูรณ์ทีเดียวนะจ๊ะได้ขัดเคืองใจ
ครับ
ได้หงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่านรำคาญใจ ได้บุญหก
ครับ
นี่จ้ะ
เออ
เราจะได้เลยนั่นน่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องดูเรามาวันนั้นเพื่อเราจะเอาสิ่งนี้หรือเอาบุญ
เอาบุญ
จ้ะต้องถามตัวเองเรามาเนี่ย เรามาเอาบุญหรือมาเอาเอาไอ้ที่เขา
ครับ
อย่างนั้นน่ะ ต้องถามตรงนี้นะจ๊ะ
ครับ
เพราะทรัพย์กว่าเราจะได้มามันลำบากนะลูกนะ มันลำบากตอนชีวิตเป็นเดิมมาเนี่ยเรารู้แล้วก็จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ง่าย แล้วก็จะเอามารวมกันติดอย่างนี้นี่
อืม
มันหืดขึ้นคอเลย
ครับ
บางทีพวกเราไม่รู้ตัวหรอกเพราะเรา ยังไม่มีธรรมจักขุ ยังไม่ได้ไปถึงจุดตรงนั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานี่แหละผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเคยลำพึง
ครับ
ให้ฟังในโรงงานทำวิชา ท่านบอกว่า ภาษาท่านนะ
ครับ
พวกมึงรู้เปล่าวะ
อืม
กว่าพ่อจะเอาพวกมึงมารวมกันได้เนี่ยเสียบุญเสียบารมีไปเท่าไหร่
ครับ
แปลว่าอะไร แปลว่าบุญกับบาปปะทะกันอยู่ตลอดเวลา บาปก็คือฝ่ายพยายามมารก็จะพยายาม ไม่ให้มารวมกันจะเอาตรึงไปติด เรื่องโน้นเรื่องนี้สารพัดให้มันกระจัดกระจายกันให้สื่อสารกันไม่ได้ให้ไม่เจอไม่เจอกัน หรือตายแล้วเพิ่งมาถึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเดชพระคุณหลวงปู่มาอยู่ก็มาแล้ว
เออ
พอมาถึงก็ได้แต่กราบรูปท่าน
ครับ
หรือได้ยินได้ฟังเรื่องราวของท่าน
อืม
อะไรอย่างเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องไปสู้รบปรบมืออย่างนั้น การจะสู้รบปรบมือพยามารไม่ได้ใช้รถถัง
อืม
ไม่ใช้กระบอง
ครับ
ไม่ได้ใช้ปืนเลย
อืม
แต่สู้กันด้วยบุญญาฤทธิ์ ก็ปะทะกันบุญเสียไปเพื่อจะเอามาสักคนหนึ่งหรือสองคน
ครับ
หรือทุกๆคน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่กายมนุษย์เนี่ยจะไม่มีวันรู้หรอกเพราะกายมนุษย์เหมือนหุ่น
ครับ
ที่บุญและบาปเขาเชิดอยู่ข้างในนั่นแหละ เหมือนหุ่นนั่นแหละแต่ใครจะไปเซตโปรแกรมตรงนั้น อยู่ในกลางกายนั่นแหละมันก็จะเป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นท่านการลำพึงรู้หรือเปล่า ถ้าท่านลำพึงงั้นแปลว่าทุกคนต้องมองเข้าไปสู่ภายใน
ครับ
แต่เนื่องจากทุกๆท่านในโรงงานนั้นนะท่านมี มีธรรมจักขุมีญาณทัศนะ ได้บรรลุวิชาธรรมกายท่านก็มองตาม พอมองตามพอสุดเสียงพระเดชคุณหลวงปู่ก็เห็นเป็นเรื่องเวลาเข้าใจ
โอ้
โอ้เสียกันไปเยอะแยะเลยกว่าจะได้มาเพียงหนึ่ง
ครับ
ได้มาแล้ว ยังต้องมารักษา ให้อยู่กับหมู่คณะเพื่อสร้างบารมี แต่ ในขณะที่บุญทำงานตลอดเวลาบาปก็ทำงานตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เพื่อจะให้กระจัดกระจายให้กระทบกระทั่งกัน ให้กระจายกัน ให้เราบุญหกด้วยกันหงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่าน รำคาญใจขัดเคืองใจน้อยอกน้อยใจไม่ถูกอกใจถูกใจ ฉันจะเอาอย่างนี้แต่เขาให้อย่างนั้น
ครับ
ฉันจะนั่งตรงนี้แต่เขาจะนั่งตรงนั้น
ครับ
อะไรสารพัดมันมีเหตุมันทำให้ขุ่น จริงๆไม่จำเป็นต้องขุ่นเลยเนอะ
อืม
เราทำให้มันใสๆเอาไว้เห็นไหมจ๊ะนี่นี่นี่คือความจริงจะต้องพูดให้ฟัง
ครับ
ส่วนพอเรารู้ความจริงแล้วเราจะทำยังไงแล้วแต่เราแล้วแหละ
ครับ
ถ้าจะเอาบุญให้เต็ม เม็ดเต็มหน่วยก็ต้องทำตามหลักวิทยาแต่ว่าเออยังเกิดได้ตั้งหลายชาติไม่เป็นไรหรอก เราก็ไปเอาชาติหน้านั่น
ครับ
เราชาตินี้บุญหกก็ช่างมัน
ครับ
ไปกอบไปโกยชาติหน้า
โอ้ย
ชาติหน้านี่เจอกันอีกหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ครับ
บางทีขึ้นไปอยู่ตรงโน้นนะจ๊ะ
ครับ
เอาดูหล่นมาอีกแล้ว
เอา
เพราะตรงนั้นก็อายุเทวดาก็เหมือนอายุมนุษย์ อยู่ถึงอายุไขก็มี
ครับ
ไม่ถึงก็มี หลายรอบก็มีคือเลยอายุไขหนึ่งรอบ
ครับ
แล้วก็จุติเกิดใหม่ตรงนั้นอีก
ครับ
เรื่องมันซับซ้อนนะจ๊ะเรื่องมันซับซ้อนเพราะฉะนั้นดีที่สุดนะจ๊ะในตอนนี้ธรรมจักขุและญาณทัศนะยังไม่เกิดขึ้นแก่เรา เราก็ทำตามหลักวิชาก่อนฟังจำและทำ
ครับ
ทำอะไรทำใจให้ใสๆทำใจให้ใสๆ แล้วก็บุญทุกบุญเป็นบุญใหญ่ทั้งสิ้น มาเอาซะนะจ๊ะบุญกวาด ลานทำบุญ
ครับ
ปฏิสถานโคมใส่เทียน
ครับ
ให้มันปลื้มไปทุกขั้นตอนพอมาถึงวันจริงยิ้มแย้มแจ่มใส เตรียมเลยนะเตรียมไปจากบ้านเลย <laughs> พอออกจากบ้านเดี๋ยวเราจะต้องเจออะไรเนี่ย
ครับ
<laughs> ใสไว้
ครับ
สอนตัวเองให้ดี
ครับ
หลังงานเจ็ดวันไปแล้วจะหงุดหงิดล้างแค้นตามสะดวกไปเลย ตกเบิกหงุดหงิด
ครับ
นั่นโน่นไปตอนนู้นจะร้องเดี่ยวร้องหมู่ร้องไปเลยนะ จะร้องไห้ร้องเดี่ยวร้องหมู่ร้องไปเถอะ
ครับ
ลำพึงลำพันกับต้นไม้กับไปลำพึงไป เอาแมวมาตวง คุยกับมัน บอกไม่น่าทำงั้นเลยนี่เลยนะนงนิงนะ คุยกันไปอย่างเงี้ย ไอตอนนั้นทำได้
ครับ
แต่ช่วงก่อนทำกำลังทำแล้วหลังทำแล้ว เจ็ดวันนี่ใสๆนะจ๊ะ
ครับ
แต่พอเราลำพึงเสร็จหายหงุดหงิดแล้ว รีบนึกถึงบุญทันทีเลย
ครับ
โอ้ให้ใจมันปลื้มมีปิติยินดี นี่ศึกษาไหมนะลุงนะเรื่องนี้
ครับ
สำคัญทีเดียวหรือจะคิดอย่างนี้ก็ได้ เราหงุดหงิดเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
กล่าว
แล้วยิ้มตลอดกาลไปเลย
ครับ
บอกที่ต่างว่าหงุดหงิดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะหงุดหงิดมันเสร็จมันก็ต้องหายหงุดหงิดถูกป่ะครับป่ะจ๊ะ
ครับ ถูกต้อง
ไม่มีใครหงุดหงิดตลอดชีวิต
ใช่ครับ
ทุกวัน ทั้งวันทั้งคืน
ครับ
มันเพราะมันมีเรื่องใหม่ๆ มาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ครับ
คิดอย่างนี้ได้แล้วสบายใจ
ครับ
นะจ๊ะลืมลืมมันไปมั่งลืมหน้าตาคนนู้นลืมเสียงคนนี้
ครับ
ลืมประโยคนั้นลืมประโยคนี้ ใจเราจะได้ใส ใส ใจใสเป็นยังไงเหมือนโซโลมอนนี่ไหมล่ะ
ครับอืม
อืมใจก็ใสไหมจ๊ะ
ครับ
เออจากมะพร้าวเป็นไง
เป็น
เป็นดวงใสๆ
ครับ
ดวงใสๆปกติ เรียก crystal ball นะแต่ภาษาเขา
ครับ
glass ball
ครับ
เอ๊ะดี
ครับ
อย่างนี้หลวงพ่อชอบ
ครับ
มันสื่อสารง่ายดี เขาไม่เรียก crystal ball เขาภาษาเขา glass ball
ครับผม
นี่
อืม
ฟุตบอลแก้ว
อ๋อ
เกิดขึ้นในตัวพร้อมกับความสุขที่มันเกิดขึ้นมา
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องศึกษากันให้ดีนะจ๊ะ
ครับ
อย่าให้มันน้อยใจแล้วมันหมดเวลาแล้วเนี่ยหรือขัดเคืองใจเลย
อืม
รักษาใจใสๆดีกว่าเวลามันมันเหลือนิดเดียววันเดียวคืนใช่ไหมจ๊ะว่า เราเพิ่งมาพบกันเมื่อวันอาทิตย์
ครับ
นี่อาทิตย์นี้อีกแล้ว ระหว่างวัน จันทร์ถึงวันเสาร์เราพบกันที่จานดำ เดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเอามาวันอาทิตย์อีกแล้ว
ครับ
มันผ่านไปเร็วนะจ๊ะ ผ่านไปเร็วมากเลย แล้วงานเรายังไปไม่ถึงไหนเลย
อืม
มหารัตนวิหารคตนี่ดูสิมันยังไม่เรียบร้อย
ครับ
เราต้องรีบทำกันให้เสร็จเพื่อที่จะมาเอาบุญใหญ่ ได้มาเลี้ยงพระกันทีถึงหลายๆแสนองค์ เอาทุกนิกายทั่วโลก มารวมกัน เราจะได้มีความปลื้มปิติ ยินดี แล้วก็อยู่ในยุคสถาปนาพระพุทธศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ก่อนที่เราจะละจากโลกนี้ไปนะจ๊ะ
ครับ
ให้คิดอย่างนี้ทุกๆวันเลย เดี๋ยวจะไม่พูดอะไรเยอะจะสงวนเวลาให้พระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่าน วันตรุษจีนนี้ก็ขอให้ ลูกทุกๆคนที่ ที่เป็นชาวจีนยังรักษาธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามนี้เอาไว้ก็ ให้มีความสุขความเจริญ ให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงาน ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ร่างกายแข็งแรงสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะจ๊ะ
สาธุ
คงไม่พูดภาษาจีนมันลืมไปแล้วนะ ปีที่แล้วก็เขียนเขียนขึ้นมาปีนี้ก็ไม่เขียนขึ้นมา แต่จำได้เมื่อกี้เขาบอกสิ่งที่เคียงคัง
สาธุ
อะไรอย่างนี้ ก็สิ่งที่เคียงคังไปด้วยกันนะจ๊ะ
สาธุ
แล้วก็บวงสือหัดเสียไปด้วยกัน
สาธุ
สมปรารถนาในทุกสิ่งไปด้วยกัน
สาธุ
จอเต๋าเสียงเต๋าจอเต๋าจ้อเต๋านั่งธรรมะอะไรเห็นองค์พระ
สาธุ
เอางี้นะจ๊ะ
ครับ
สำหรับผู้ที่ขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนมณวัฒน์รุ่นที่สองหนึ่งหก สี่ร้อยห้าสิบสี่ท่านโอรุ่นนี้เยอะทีเดียว
ครับ
กับที่ปาล์ม Property รุ่นที่สองหกเก้าจังหวัดพังงา หกสิบสองท่าน ก็ขอให้ ตั้งใจไปประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ วันเวลาเรามีจำกัด แค่ไม่ถึงอาทิตย์ ตอนนั้นกว่าจะละเครื่องกังวลมาได้ก็ไม่ใช่ง่าย ไปตั้งใจปฏิบัติธรรมตามหลักวิชาทบทวนหลักวิชาให้ดี ทำตามนั้นแหละนะจ๊ะแล้วก็ช่วยสร้างบรรยากาศ ให้เหมาะสมกับการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วเอา องค์พระหรือดวงใสๆมาฝากหลวงพ่อกันทุกๆคนนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้หลวงพ่อก็ขอ อนุโมทนา และขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นมาพร้อมกัน นึกถึงบุญทุกบุญ ตั้งแต่ปฐมชาติที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติมาถ้วนมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ให้นึกอย่างนี้ให้ติดเป็นนิสัยเลย ดวงบุญใสๆทำใจหยุดใจนิ่งให้ใจชุ่มๆอยู่ในบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา บาปอกุศลอย่าไปนึกมันนะจ๊ะ นึกเป็นบุญใสๆให้ใจใสๆตั้งใจให้ดีนะลูกนะ ขออนุภาพแห่งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์นำประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์กุณกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจาธิฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไม่ถ้วนมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมให้จำคิดรู้ให้สะอาดและบริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชพระคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะมาก้ำกลายให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฟังจะได้มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นมาขัดขวางในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญให้เป็นอายุปศาสนาปฏิบัติธรรมะก็ขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทจะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นทำกลางเบื้องปลายบริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้วเป็นใบประการสร้างบารมีขอความปรารถนานี้จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
ภวาคาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกทุกคนยังมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมาย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอ
สาธุ
ญ เดี๋ยวอยู่ฟังธรรมจากพระเดชคุณหลวงพ่อทัตตชีโวกันนะจ๊ะ